สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไป พาไปเบิ่งจิโปมจ้า จิโปมตัวบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง แบบนี้ แบบนี้เราได้มาสดๆนะจ้า แล้วก็เราก็เอาไส้ออกเนาะ แล้วก็อันนี้เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นึ่งพอแบบว่าให้มันไอให้มันสุกนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็มาแพ็คนะคะ แพ็คใส่ซองซีลนะคะ ให้กับท่านใดที่สนใจก็บอกได้เลยนะนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะแม่ค้าก็สิเอาไปคั่วได้จ้านี่เนาะคั่วป่นจ้า ส่วนหนึ่งป่นแล้วก็ส่วนหนึ่งกินธรรมดาจ้าเนาะ ก็โตใหญ่แฮงจ้าพี่น้องจ้า อันนี้คือคั่วถุงหนึ่งได้จ้าเนาะ ถุงหนึ่งได้ประมาณก็ห้าสิบตัวอยู่ค่ะ ประมาณนี้เนาะนะคะ เนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยจ้าพี่น้องจ้า เฮาได้เมนูป่นจ้ามื้อนี้ ป่นจิโปมนะคะ ใส่น้ำอ้อเจาะนะคะ แล้วก็คั่วกินนำจ้า ถูกใจคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยายนะคะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง นี่จ้ากำลังกำลังคั่วอุ่นให้สุกนิดนึงนะจ๊ะ นี่